ทุกคนเคยเป็นป้าตอนเด็กๆอะเวลาเห็นรุ่นพี่มีแฟนอะไรแบบเนี้ย อิมอะจะคิดว่าแบบ เออ จะมีแฟนไปทำไมวะแล้วก็คิดว่าตัวเองโตมาเออจะไม่มีแฟนเพราะตอนนั้นอะมันไม่มีความรู้สึกว่าอยากมีแฟนอะเข้าใจอารมณ์แบบเด็กไหมทุกคนแบบว่ามันยังไม่รู้จักความรักอะแล้วก็คิดว่าเราอะโตไปเราจะไม่มีแฟนแต่สรุปโตมา ก็มี <laughs> ตอนเด็กๆใช่ปะทุกคนอะเราอะจะแข่งกันว่าเออใครใส่รองเท้าเบอร์ใหญ่กว่ากันอยากแบบตอนเด็กอะอยากเท้าใหญ่ๆอยากใส่รองเท้าเบอร์ใหญ่ๆเท้าใหญ่แล้วแบบมันรู้สึกว่าภูมิใจอะคืออยากน้ำหนักเยอะๆมากแล้วก็เอาไปแข่งกับเพื่อนว่าใครน้ำหนักเยอะกว่ากันแต่โตมาเรากลับอยากน้ำหนักน้อยๆ แบบอยากผอมๆไม่รู้มีใครเป็นเหมือนอิมไหมนะคะแต่ว่าอิมเป็นตอนเด็กกับตอนโตทุกคนคือความคิดเรามันเปลี่ยนสลับกันหมดเลยอะก่อนอิมมีความฝันว่าอยากเป็นครูเห็นครูแบบปั๊มหมึกอะปุ๊บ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 เออมันน่าสนุกนะคะ แต่พออิมโตมาอิมก็เริ่มแบบ คิดเปลี่ยนความฝันตัวเองทุกคนคิดดูดิเราอยู่โรงเรียนอะ ตั้งแต่ อนุบาลถึงม.6 พอจบม.6 ไปแล้ว ก็ยังต้องมาทำงานอยู่โรงเรียนอีกอะ แล้วไหนจะแบบเด็กน้อยหน้ามึนอะไรแบบเนี้ย เผลอเราเผลอไปตีลูกเขาตาย อิมก็เลยไปเปลี่ยนความคิดนะคะระหว่างม.1 ถึงม.5 ทุกคนอิมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอะอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรเราก็แบบปล่อยจอยเราก็คิดว่าเออถึงเวลาเดี๋ยวมันก็แบบเออดีขึ้นเองได้เองแล้วสรุปคืออิมอะเพิ่งมารู้ว่าอิมอะอยากเรียนนิเทศก็จะส่ง port อะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งการที่เราอะ ไม่ได้เก็บผลงานมาตั้งแต่แรกไงทุกคนคือว่าเราอะปล่อยจอยเกินไปแบบคิดน้อยเกินไปอย่างเงี้ย คือมันเก็บผลงานไม่ทันอะแล้วคือผลงานเกี่ยวกับการแสดงอะไรแบบเนี้ยมันน้อยมาก อิมก็เลยไปเข้าค่ายเก็บ port เอานะคะแต่สรุป อิมกลับไม่ได้เรียนนิเทศอิมกลับได้เรียนเป็นบริหารแทนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนถือว่าบริหารก็อยู่ใน choice ตัวเลือกของเราเหมือนกัน คือตอนแรกอะทุกคนอิมเป็นคนที่กลัวคณะบริหารมากเพราะว่า เหมือนอิมเคยไปถามคนคนนึงแล้วเขาบอกว่าบริหารน่ะเคยเรียนแล้วแบบจบมา แบบมันไม่มีงานทำอย่างนั้นอย่างเงี้ยอิมก็เลยกลัวไปเลย แต่สุดท้ายก็จบที่บริหารนะคะแต่ก็ไม่เป็นไร เราอาจจะไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นก็ได้แล้วทุกคนลองคิดดูดินี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น แล้วคือเราจบมา เราก็ต้องทำงานหาเงินเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วแบบ จบมาเราจะมีงานทำไหมวะ เราจะหาเลี้ยงตัวเองได้ไหมจะหาเลี้ยงพ่อแม่ได้ไหม เป็นเรื่องที่กังวลที่สุดเลยนะคะแต่บางทีเราก็อาจจะไปได้ดีก็ได้ถ้าเราขยัน แต่ประเด็นอิมไม่ขยันนี่ดิ จบเลย อ่ะ รีบแต่งหน้ากันดีกว่าทุกคนเพราะเราสายแล้ว ปัดแก้มนะคะ แล้วก็จะ contour จมูกนิดนึง นิดนึง ให้มันเป็นสัน ทุกคนคือวันนี้อิมไม่ได้ contour หน้านะคะ เพราะว่า contour มันหมด แล้วช่วงนี้มีแต่ค่าใช้จ่ายกำไรขายของฉันได้นิดเดียวแต่ รายจ่ายเยอะมาก โอ้ my god ก็ไปแอบกรีดตามานิดนึงนะคะคืนนี้เราจะแต่งเป็นลุคแบบ หวานหวาน หวานหวานมั้ง ไม่รู้อ่ะ แล้วก็จะมาทาลิป เออฉ่ำ เดี๋ยวขอตัวไปทำผมก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ